ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมปื้มแล้วก็ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ในที่สุดเราก็วนกลับมาหาโบคุฮิโร่จนได้นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้มานานแสนนานเหลือเกินครับ คลิปล่าสุดที่ทำอะไรเกี่ยวกับโบคุฮิโร่ลงช่องก็ประมาณปี สองพันสิบเก้า นั่นแหละครับ หลังจากที่ผมเจอกับ Korosensei ปั๊บ ผมก็แยกตัวออกมาจากโบคุฮิโร่เลย แยกออกมาแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาทำโบคุฮิโร่อีกแล้วอะฮะ เพราะด้วยความที่ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาผมแทบจะไม่ได้อ่านมังงะของโบคุฮิโร่เลยครับ ผมก็เลยไม่มีหัวข้อหรือว่าข้อมูลอะไรใหม่ๆที่จะมาทำคลิปครับ แต่ด้วยความที่ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้เลื่อนเฟซของตัวเองไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งครับ เป็นโพสต์ที่แชร์กันในกลุ่มของโบคุฮิโร่เต็มไปหมดเลยครับ มันเป็นโพสต์ที่มีแคปชั่นประมาณว่าในที่สุดก็ตายตาหลับแล้ว วงเล็บใบหน้าที่แท้จริงของอากาคุเระโทรุพร้อมกับภาพประกอบแบบนี้ครับ คือผมนี่แบบเฮ้ยจริงดิ แค่ไม่ได้ตามอ่านมังงะไม่กี่เดือน เนื้อเรื่องมันพาไปถึงจุดที่คุณล่องหนของผมได้เปิดหน้าแล้วอย่างนั้นเหรอ คือผมนี่แบบตกใจมากเลยนะครับ ที่ตกใจเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับ ตกใจเพราะไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เห็นหน้าของเขา แล้วก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าหน้าตาของเขาจะน่ารักขนาดนี้ครับ คือผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเองก็คิดว่าหน้าตาของเขาเนี่ยน่าจะสวยแล้วก็น่ารักเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ผมไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้ไง ผมก็หลงตกใจพร้อมดีใจแบบนั้นได้สักพักครับ จนกระทั่งผมได้ไปตามหาต้นตอของภาพนี้ ว่ามันมาจากมังงะตอนที่เท่าไหร่อะไรยังไง และจุดพีคมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ผมหาไม่เจอครับ ตอนล่าสุดก็ไม่มี ตอนก่อนหน้านั้นก็ไม่มี และไม่ว่าผมจะพยายามย้อนกลับไปไกลขนาดไหน ผมก็ไม่เจอครับ ผมก็เลยเริ่มคิดกับตัวเองแล้วครับว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว กลิ่นมันเริ่มตุๆแปลกๆแล้ว ผมก็เลยลองไปค้นหาข้อมูลจากที่อื่นดูบ้าง จนมันทำให้ผมได้รู้ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกครับ นี่ไม่ใช่ใบหน้าที่แท้จริงของคุณล่องหนครับ และแม่สาวหน้าตาน่ารักคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คุณล่องหนด้วยครับ และนอกจากแม่สาวหน้าตาน่ารักคนนี้เนี่ยจะไม่ใช่คุณล่องหนแล้ว เธอยังไม่ได้เป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องโบคุฮิโร่แต่อย่างใดด้วยครับ เธอเป็นตัวละครจากมังงะเรื่องอื่นที่ใส่ชุด costume ของโทโดโรกิต่างหากครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวละครจากมังงะเรื่องอื่นถึงได้มาใส่ชุด costume ของโทโดโรกิได้ล่ะ เป็น fan art หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพูดสรุปให้ฟังกันเข้าใจง่ายๆนะครับ เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ครับ เธอคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครจากมังงะเรื่องซากุริจังทาเกนไตครับที่มีชื่อว่าโคซากิซูซึเนะซึ่งหลังจากนี้ผมก็ขอเรียกเขาว่าคุณซูซึเนะกันแล้วกันนะครับ ซึ่งคุณซูซึเนะเนี่ยเธอไม่ได้มีตัวตนอยู่ในเนื้อเรื่องหลักของโบคุฮิโร่แต่อย่างใดครับ เหตุผลที่จู่ๆคุณซูซึเนะเนี่ยกลายมาเป็นกระแสได้เนี่ยก็เพราะว่าในมังงะตอนล่าสุดของโบคุฮิโร่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะมีหน้าพิเศษให้ได้อ่านได้ดูกันประมาณ ห้า หน้าครับ และมันก็เป็นหน้าพิเศษที่มีการ crossover กันระหว่างอาจารย์โฮริโคชิโคเฮที่เป็นคนวาดโบคุฮิโร่กับอาจารย์อากิยามะโยโคที่เป็นคนวาดมังงะเรื่องซากุริจังทาเกนไตนั่นเองครับ อาจารย์ทั้งสองคนจากสองเรื่องได้มาช่วยกันวาดหน้าพิเศษทั้งห้าหน้านั่นเองครับ พวกเขาก็เลยวาดตัวละครทั้งสองเรื่องให้มาโคจรเจอกันนั่นเองครับ โดยการจับคุณซูซึเนะมาใส่ชุด costume ของโทโดโรกิ แล้วก็จับตัวละครหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าริกะมายืนเคียงข้างมิโดริยะพระเอกของเรานั่นเองครับ ส่วนเรื่องที่ใครหลายคนคิดว่าคุณซูซึเนะเป็นคุณล่องหนเนี่ยก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากข่าวลือที่ว่าในตอนหน้าหรือในอีกไม่กี่ตอนที่จะมาถึงเนี่ยแหละฮะจะมีการเปิดเผยหน้าตาแท้จริงของคุณล่องหนครับ และพอมีตัวละครหน้าตาน่ารักที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เลยพากันเข้าใจผิดไป แต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ตามข่าวที่ญี่ปุ่นมากนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้ข่าวลือที่ผมว่ามันเนี่ยมันเป็นข่าวลือจริงหรือเปล่านะฮะแต่เรื่องที่แน่ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือคุณซูซึเนะเขาไม่ได้เป็นคุณล่องหนอย่างแน่นอนครับและพวกเราทุกคนก็ยังคงไม่ได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของเขาต่อไปครับพูดไปก็เศร้าไป <laughs> ทำไมมันถึงไม่ได้เป็นเรื่องจริงกันนะแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ากระแสมันดีพอและดังพอแล้วก็บางทีอาจารย์โคเฮที่เป็นคนวาดโบคุฮิโร่เนี่ยเขาอาจจะเอาคุณซูซึเนะไปเป็นต้นแบบในการวาดหน้าตาของคุณล่องหนก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เราก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการที่แบบจะได้เห็นหน้าเขาอ่ะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับเพราะประเด็นในเรื่องในตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังงะหรืออนิเมะก็ตามเนี่ยแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณล่องหนเลยครับ <laughs> เอาเถอะครับถ้าเราจะได้เห็นหน้าเขาวันไหนก็คงจะเป็นวันนั้นนั่นแหละครับ <laughs> งงไหมผมก็งงเหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมทำโบคุฮิโร่ใหม่ๆเนี่ยผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมเป็นอีกคนหนึ่งที่มีเรื่องของโบคุฮิโร่เนี่ยให้พูดเยอะเลยฮะมันมีเรื่องให้พูดเยอะแยะมากมายเลยแต่ช่วงนี้มันไม่มีอะไรให้พูดถึงเนี่ยผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับโบคุฮิโร่หรือว่าอนิเมะเรื่องอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาที่ด้านล่างหน่อยละกันนะครับถ้าหัวข้อไหนน่าสนใจคอมเมนต์ไหนน่าสนใจผมก็จะหยิบมาทำเป็นคลิปให้นะครับผมและถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนของแท้ของมีลิขสิทธิ์ของโบคุฮิโร่ก็สามารถตามไปดูโบคุฮิโร่ได้ตามแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix Pop ไลน์ ที วี สามแอปนี้มีเว็บไซต์ด้วยนะฮะเผื่อใครไม่อยากดาวน์โหลดเนาะ Netflix เนี่ยมีให้ดูถึงสี่ซีซั่นแล้วก็มีซับไทยให้พร้อมเลยยังไงก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมส่วนใครที่ขี้เกียจอ่านซับและอยากฟังภาคไทยทางแอปพลิเคชันของ ไลน์ ที วี แล้วก็ Pop เนี่ยเขามีภาคไทยให้ฟังถึงสองซีซั่นเลยนะครับยังไงก็ลองไปหาดูกันได้นะครับส่วนของ ทรู ไอ ดี เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาออกไปแล้วหรือยังนะฮะยังไงก็ลองไป search ดูกันได้ส่วนใครที่เป็นสายมังงะก็ไปหาซื้อมังงะมาอ่านกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ของโบคุฮิโร่เนี่ยเข้าไทยแล้วนะครับจะเป็นลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับน่าจะซื้อมาแปลได้ประมาณยี่สิบแปดเล่มแล้วนะฮะญี่ปุ่นก็ประมาณยี่สิบเก้าเล่มอะฮะตามญี่ปุ่นแค่เล่มเดียวเองมั้งเดี๋ยวข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าจอให้ได้ดูแล้วกันนะครับโอเคแล้วก่อนที่จะจากกันไปผมก็ต้องขอบคุณรายชื่อทุกคนที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่อุตส่าห์ donate มาเป็นกำลังใจให้กับผมสร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยและถ้าเกิดว่าใครอยากจะพูดคุยกับผมหลังไมค์ก็สามารถกดสมัครสมาชิกของช่องทายแล้วก็เข้า Discord เปิดไมค์คุยกับผมได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมต้องขอฝากแฟนเพจและช่องสำรองด้วยละกันนะครับถึงมันจะเป็นแฟนเพจกับช่องสำรองที่ดูรกร้างไปซะหน่อยนะฮะแต่ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ทิ้งไว้ด้วยละกันนะครับเผื่อบางทีเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ชุลมุนอะไรเกิดขึ้นก็จะได้รู้นะครับว่าผมเนี่ยจะไปสิงสถิตอยู่ที่ไหนนะครับผมโอเคและสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วผมอยากจะรู้เหลือเกินครับว่าจะมีท่านผู้ชมคนไหนบ้างที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตอนนี้และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์รายงานตัวข้างล่างนะครับผมโดยการที่จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับแต่ผมขอให้ขึ้นต้นหรือลงท้ายด้วยแฮชแท็กคำว่าคุณโทกะน่ารักกันละกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมปื้มแล้วก็ช่องท้ายกับโบคุฮิโร่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ